อะไรกันแล้วตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าหนุ่มสถาพรนะครับตำแหน่งฝั่งซ้ายนะครับของทีมเมืองทองของ
ครับผม
โอ้วันนี้ช่วย เลยเป็นไงบ้างครับสำหรับ รูปเกมเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกๆอาจจะอ่าเกมรุกค่อนข้างที่ แล้วพอได้สองประตูมัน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 ดูตื้อไปทำให้
อ่าอ่ามันมีช่วงตื้อๆไปเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้
ใช่ครับใช่มันมันมันดูตื้อทำ เหมือนเหมือนทุกคนอ่าประมาทเองครับผม
อ่า
แล้วพอมาเสียสองหนึ่งอ่าก็เลยแบบทำให้เราต้องต้องรวบรวมสมาธิเพื่อที่จะกลับมาให้ได้ครับผมพอมันจบครึ่งแรกไปเราก็ไปคุยกันรวบรวมสมาธิทุกคนก็อ่ากลับมาได้ครับอย่างที่เห็นวันนี้ครับ
ครับ ครับผมในเกมรับนี่ถือว่าทำได้ดีมากทางโค้ชมีแนะนำเทคนิคยังไงบ้างครับ
ก็อันดับแรกก็คืออ่าฝั่งผมมันจะต้องเล่นเกมรับค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าจะให้ให้ให้น้องฝั่งขวาขึ้นเกมรุก โดยอิสระ
ครับ
ครับผมผมก็เลยต้องมาเล่นเกมรับเพื่อเพื่อ save เวลาโดนโต้กลับครับผมเขาก็กำชับให้ให้เล่นเกมรับค่อนข้างเยอะครับผม
อ๋อโอเคสำหรับมาต่อไป
ครับ
เราเจออุทัยในบ้าน
ครับผม
มีความ เตรียมพร้อมยังไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวก็ต้องไปไปไปซ้อมแท็กติกซ้อมอะไรแล้วต้องดูโค้ชว่าจะมีแท็กติกอะไรเราต้องไปเรียนรู้แล้วก็ปรับแท็กติกให้ให้ให้ดีขึ้นแล้วก็ปรับข้อผิดพลาดของเราในแมตช์นี้เพื่อที่จะเก็บตามแต้มในแมตช์ต่อไปครับผม
มีอะไรอยากจะฝากบอกกับแฟนบอลที่ติดตามชมติดตามเชียร์แล้วเป็นกำลังใจให้กับเราอยู่ไหมครับ
ก็ฝากบอกแฟนบอลทุกท่านมาเชียร์มาให้กำลังใจพวกเราในสนามกันเยอะครับเพื่อที่จะมีแรงฮึกเหิมในการเก็บสามแต้มในบ้านต่อไปครับผม
ขอบคุณหนุ่มสาพรมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับ